เผ็ดจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ หน่อเขียว
สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สาวน้ำฝนนำเสนอเมนูยำข้าวปุ้นค่ะ น้ำปลาร้า3ช้อน พริกป่น2ช้อน ผงนัวนิดหน่อย บีบบักนาวใส่ค่ะ2เปียง ตามด้วยข้าวปุ้นลวกค่ะ ใส่เนื้อปลาหาซื้อได้นำซูเปอร์มาร์เก็ตในเยอรมันค่ะ แซ่บค่ะ ตามด้วยเห็ดหูหนู สะระแหน่ กับผักพาย แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ซั่วให้เข้ากันเป็นอันเสร็จสรรพค่ะ
นี่ค่ะทุกคนกลับมาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะ ก่อนสิกินสาวน้ำฝนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามช่องสาวน้ำฝนเด้อค่ะ แล้วก็เพื่อนร่วมอุดมการณ์ทุกคนด้วยค่ะ ให้ถือซะว่าสาวน้ำฝนเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนค่ะ มีหยังก็แนะนำได้จ้ะมื้อนี้สาวน้ำฝนได้ ยำขนมจีนค่ะ ใส่เห็ดหูหนู ใส่เนื้อปลาค่ะ ซื้อในอันซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ล่ะค่ะ ในเยอรมันนี่ล่ะค่ะ ผักก็มี หน่อไม้ฝรั่งลวกค่ะ แตงกวา ผักสลัด ผักกาดขาว แล้วก็ มะเขือเทศเชอรี่ค่ะ หวาน สาวน้ำฝนแซ่บค่ะ สาวน้ำฝนใส่หน่อไม้ฝรั่งลวกค่ะ แทนถั่วฝักยาวจ้ะ สีนะ แดงดีคักค่ะ ยุง แซ่บจ้ะมะเขือเทศเชอรี่หวานๆเปรี้ยวๆ เฮ็ดหลายกินบ่หมดดอกจ้ะ เมียนเจ้าของเก็บไว้ถ้ากิน คาบต่อไปจ้ะ เนื้อปลา เผ็ดแซ่บนัวค่ะ คำใหญ่ตาสวด <laughs> เผ็ดจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ หน่อเขียว เก็บไว้กินคาบหน้าจ้ะ เงียนเจ้าของบ่เป็นหยัง <laughs> เก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนเด้อค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวน้ำฝน กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งจ้า เมื่อสาวน้ำฝนอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้บ่พลาด ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ